สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณครูจะมาสอนวิธีการไล่สีนะครับ ครูให้ไปงานไปเยอะแยะเลยเนาะ ทีนี้การไล่สีเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ให้เรา ดูว่า สีที่เราเนี่ยจะระบายเนี่ย นะครับ ให้หนูจับคู่2สีก่อนนะครับ ให้หนูจับคู่2สีก่อน สีแรกที่ครูจะมาแนะนำก็คือสีแดงกับสีส้มนะครับ สีแดงกับสีส้ม นะครับ วิธีการระบายนะครับ วิธีการระบาย อย่างเช่น นะครับ กรอบกอไก่ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นให้หนูระบายขอบก่อนเนาะ กดเข้มๆที่ริมขอบ และจางๆที่ตรงกลางนะครับ อย่าระบายออกนอกเส้นนะ ครับ เข้มๆที่กรอบ เข้มๆที่กรอบนะครับ เข้มๆที่กรอบ นะครับครูขออนุญาตหมุนหน่อยนะ เข้มๆที่ขอบ นะครับ แล้วก็จางๆที่ตรงกลาง นะครับ พอได้แบบนี้แล้วให้หนูลงทับไปเลยครับ อีกสีหนึ่งก็คือสีส้ม นะครับสีส้มลงทับไปเลย กดให้เข้มๆเลยลูก นะครับ เราก็จะได้วิธีการไลท์ แบบง่ายๆในเบื้องต้นแล้วเนาะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูสีต่อไปกันนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ คือสีแดงใช่ไหมครับ กับสีส้ม ทีนี้เรามาดูสีต่อไป เป็นสีส้มกับสีเหลืองนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ กดที่ขอบให้เข้มนะครับ กดที่ขอบให้เข้ม เนาะลาจางที่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมลูก กดที่ขอบขอบให้เข้มๆนะครับ กดที่ขอบให้เข้มๆอย่าให้ออกนอกเส้นนะครับ แล้วก็จางๆที่ตรงกลาง ต่อไปลงสีเหลืองได้เลย นะครับ ลงสีเหลืองได้เลย กดเลยครับ เนาะกดเลย เอาละ เนาะ ได้แล้วเบื้องต้นเท่านี้ ตรงไหนที่ยังไม่เข้ากันหรือว่า ยังไลท์ไม่เรียบร้อยก็ลงสีส้มทับได้นะครับ เสร็จแล้ว อีกหนึ่งสี ต่อไปนะครับ สีต่อไปที่จะมาแนะนำก็คือ นะครับ สีชมพู กับสีเนื้อนั่นเอง เนาะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากันได้นะครับ แต่ว่าพอระบายสีจะออกมาเป็นแบบนี้ ครูขออนุญาตระบายเป็นปีกผีเสื้อแล้วกันนะครับ ขอบๆเนาะเข้มๆเหมือนเดิม ตรงกลางจางลงเหมือนเดิมนะครับ ขอบๆเข้มๆเหมือนเดิม ตรงกลางจางลงนะลูก ตรงนี้เหมือนกัน ขอบๆเข้มๆเหมือนเดิม นะครับ ตรงกลางจางลงเอาเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะ ยังไม่ต้องไล่ยากนะลูกขอบเข้มๆตรงกลางจางลงแบบนี้ นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับเอาสีเนื้อนะครับ สีเนื้อหรือสีไข่ไก่เนี่ยนะครับระบายทับไปเลยลูก นะครับระบายทับไปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยฝึกไปจากง่ายๆเนี่ยไปหายากๆนะครับพอเริ่มชำนาญแล้วเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการอื่น เนาะ ต่อไป นะครับต่อไปครูจะมาสอนวิธีการไล่ทั้ง3สีเลยเนาะตอนแรกเรามีสีแดงกับสีส้มใช่ไหมครับ อันที่2คือสีส้มกับสีเหลืองใช่ไหมครับทีนี้ครูจะมาสอนวิธีการไล่ทั้ง3สีเลย นะครับวิธีการก็คือนะครับเดี๋ยวครูจะระบายสีรุ้งตรงนี้เนาะ นะครับสีรุ้งตรงนี้ ด้านบนเนี่ยครูจะระบายสีแดง กดให้เข้มๆเลยลูก นะครับและค่อยๆจาง ดูนะ เข้มและค่อยๆจาง เสร็จแล้วตามด้วยสีส้มครับดูนะลูก ตามด้วยสีส้ม เข้มและค่อยๆจาง สุดท้ายตามด้วยสีเหลืองครับ เนาะ ทับอันเก่าไปเลยแล้วก็ค่อยๆจางคราวนี้กดให้เต็มที่เลยลูก ได้แล้วเรียบร้อย นะครับ ต่อไปนะครับก้อนเมฆเราจะระบายสีน้ำเงินกับสีฟ้านั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ ลงที่ขอบนะครับให้เข้มๆ และตรงกลางค่อยๆอ่อนๆนะครับหรือจางๆลง นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับให้หนูเอาสี ฟ้านะครับลงทับไปเลยกดเลยลูก นะครับกดเลย เสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้เหลือผีเสื้อตรงกลางใช่ไหมลูก ผีเสื้อตรงกลางครูขอลงเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะ สีแดง นะครับ แล้วลงทับด้วยสีชมพูลูก ทีนี้กรอบตรงนี้นะครับ ให้หนูเนี่ย ไม่ต้องลงทับตัวหนังสือที่หนูเขียนนะครับ อาจจะมีการตีกรอบนิดนึง เนาะอาจจะมีการตีกรอบนิดนึงอาจครูใช้สีส้มก็ได้ ตีกรอบแบบนี้เนาะ แต่ว่าไม่ต้องลงทับไปนะลูกเพราะหนูยังไม่ได้ลงหมึก นะครับ แบบนี้พอ จางๆนิดนึงแค่นี้พอนะลูกประมาณนี้พอ ไม่ต้องลงทับตัวหนังสือนะ แล้วก็เอาสีเหลืองลงข้างๆนิดนึงลูก เรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้เนาะ